ตกผลึกพรรคประชาชนนะครับ ให้ผู้สมัคร ทางการเมืองของพรรคทุกคนเซ็นใบลาออกเป็นสมาชิกรอไว้เลยครับ โดยเฉพาะสสครับ ถ้าคนไหนที่ผิดคำมั่นสัญญาคนไหนที่ต้องการที่จะย้ายพรรคให้มติของกรรมการบริหารพรรคหรือมติของสสในพรรคลงมติ ตอนนี้นะครับเห็นข่าวมีสถานการณ์ของสสลาพรรคประชาชนเพื่อที่จะไปซบกับพรรคใหม่หรือว่าหลายๆคนเรียกว่างูเห่า ก่อนอื่นต้องขอประณามก่อน นะครับว่าท่านเป็นคนที่ไม่รักษาสัจจะ กับประชาชน เวลาที่ท่านหาเสียงเวลาที่ท่านไปลงในพื้นที่ เวลาที่ท่านขอคะแนนเสียงกับพรรคประชาชนกับประชาชน เขาเลือกท่านเพราะท่านอยู่พรรคนี้ ดังนั้นการที่ท่านย้ายพรรคไปอยู่พรรคใหม่หมายถึงว่าท่านทรยศกับคะแนนเสียงของตัวเอง และบอกได้เลยว่าท่านจะไม่มีวันชนะการเลือกตั้งได้อีก นะครับขอประณามการกระทำของท่าน ข้อที่2คือเรื่องของการแนะนำ พรรคประชาชนว่าควรจะต้องทำอย่างไร ผมขอเสนอเรื่องหนึ่งครับ ให้ผู้สมัครสส เซ็นใบลาออกจากสมาชิกพรรครอไว้เลยครับ วันใดวันหนึ่งที่เขาได้รับ อำนาจหรือได้รับการคัดเลือกหรือได้รับเลือกเป็นสส แล้ววันใดที่เขาทรยศประชาชน ถือว่าให้ลาออกจากพรรคนั่นคือการสิ้นสภาพการเป็นสสณบัดนั้นเป็นต้นไป เพื่อเป็นการรับประกันว่า เขามีเจตนารมณ์ที่ชัดเจนในการเสนอตัว ว่าเขาต้องการอยู่กับพรรคประชาชนและทำงานกับพรรคประชาชนจนสิ้นสมัย ของสภายุคนั้น ไม่ใช่เมื่อได้รับเลือกแล้ว เมื่อมีคนเสนอเงินให้เมื่อมีคนเสนอผลประโยชน์ให้ เขาก็ยินดีที่จะย้ายพรรคแบบนั้น ถือว่าเป็นสิ่งที่รับไม่ได้ ดังนั้นเรื่องนี้ถึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่จะต้องร้องขอ พรรคประชาชนให้พิจารณาเรื่องนี้เลยครับ เรื่องที่3นี่คือปัญหาของรัฐธรรมนูญปี 2560 ด้วยเช่นเดียวกัน ในรัฐธรรมนูญแต่ก่อนหน้านี้ เมื่อใดที่สส ถูกพรรคการเมืองขับออก เมื่อนั้นสิทธิในการเป็นสสจะถูกระงับหรือว่าถูกที่หมดลงไปด้วย ไม่ใช่ทำแบบนี้ครับ รัฐธรรมนูญปี 2560 คือประเด็นอันหนึ่งที่ทำให้เกิด สถานการณ์แบบนี้การเป็นงูเห่าการย้ายพรรคการตระบัดสัตย์กับประชาชน เป็นสิ่งที่รับไม่ได้เนาะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า อำนาจสูงสุดเราก็พูดว่ามาจากประชาชนประชาชนเลือกท่านมาเป็นตัวแทนแต่วันใดวันหนึ่งที่ท่านหักหลังประชาชนสิทธิหรืออำนาจนั้นหรือการผลการเลือกนั้นควรจะต้อง ถูกออกไปด้วยซ้ำไม่ควรดำเนินการต่อดังนั้นข้อนี้ใน รัฐธรรมนูญหรือกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ ก็ควรจะต้องถูกการแก้ไข ไม่ใช่ให้สสที่ถูกได้รับเลือกมาจากพรรคการเมืองหนึ่งแล้วก็ลาออกหลังจากได้แล้วไปสมัครอีกพรรคการเมืองหนึ่ง มันทรยศกับเจตจำนงทรยศของ ความตั้งใจของประชาชนที่จะเลือกให้เขาเนี่ย ไป เป็นสมาชิกหรือไปเป็นสสในนามของเขาในพรรคประชาชนหรือพรรคที่เขาเลือกไม่ใช่ทรยศประชาชนแบบนี้ ฝากให้ช่วยพิจารณาครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย